สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับรายการ thebanktv โอ้เย่นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาขอรีวิวนะครับเมาส์นะครับผม gaming ราคาถูกนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมาก ตอนผมซื้อมาเนี่ยราคาจะไม่เกิน 300 บาทนะครับ ตอนนั้นซื้อมาในช่วงที่มันกำลังลดราคานะครับ ก็อยู่ประมาณ 200 บาท เมาส์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อยี่ห้อว่าเมาส์ AZAZEL นะครับผม ก็ใครสนใจก็ลองดูแล้วเอาไปซื้อได้นะครับ AZAZEL GMM 390 นะครับ ถือว่าเป็นเมาส์ gaming ที่ถูกมากถ้าเทียบในราคาของตลาดในปัจจุบันนะครับ ข้อดีที่มันต่างกับเมาส์ gaming ยี่ห้ออื่นก็คือมันจะมีที่รองนิ้วนะครับสองด้านจะเห็นตรงนี้นะครับ เพราะว่าปกติถ้าเป็นเมาส์ทั่วไปเวลาเราจับแล้วเนี่ยที่วางนิ้วจะไม่มีนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าแบบปวดมือเมื่อยมือนะครับ แต่ว่าเมาส์ AZAZEL เนี่ยมีที่วางมือนะครับทั้งนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็มีที่วางสำหรับนิ้ว 2 นิ้วนะครับ เวลาจับก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมครับ มันจะมีที่วางนิ้วทำให้เราเนี่ยจับเมาส์ได้นานขึ้น ที่สำคัญเนี่ยมีปุ่มนะครับปรับ macro นะครับ ปรับความไวตรงนี้ปรับ DPI นะครับ แล้วก็มีเป็นเมาส์แบบเลื่อนได้นะครับ เลื่อนตรงนี้เลื่อนได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนกันตามปกติ ที่สำคัญเนี่ยมีปุ่มที่สำหรับคนที่ชอบทำงานนะครับ หน้าเว็บอะไรเงี้ย ก็สามารถกดนะครับ back หรือว่าย้อนหลังได้นะครับ สมมุติกดตรงนี้จะเป็นการไปข้างหน้านะครับ กดย้อนหลังก่อนปุ๊บ แล้วก็กดไปข้างหน้านะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีปุ่ม ไปหน้าหลังและไปด้านหน้านะครับ ของเวลาเราเปิดเว็บเพจนะครับผม อันนี้จะเป็นปุ่มในการ น่าจะเป็นปุ่มอะไรสักอย่างผมไม่เคยได้ใช้นะ ส่วนมากจะใช้ปุ่ม macro แล้วก็เวลาปรับหน้าหลังอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ที่สำคัญเนี่ยราคาถูก แล้วก็ถ้าซื้อเนี่ยก็จะได้แผ่นรองเมาส์มาด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาเมาส์ gaming ราคาถูกเนี่ยไม่เกิน 200-300 เนี่ยก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมไปดูในตลาดมานะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเนี่ยราคาก็อาจจะสูงถึง 400-500 เลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพนะครับ การใช้เมาส์ gaming กับเกมแนวยิงกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเค
ก็ทดลองใช้เมาส์ AZAZEL นะครับ ราคาประมาณ 200 ต้นๆนะครับ แถมซื้อแล้วได้ผ้ารองเมาส์ด้วยนะครับผม โอเค ก็จะเห็นได้เลยว่าการใช้งานนะครับลื่นไหลมากนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมก็ลองเล่นทั้ง Call of Duty นะครับ แล้วก็เกม PUBG เกมอื่นๆแล้วเนี่ยมันตอบสนองได้ดีมากนะครับผม โอเคเนี่ยเห็นได้เลยว่าการยิงอะไรเนี่ยคล่องแคล่วมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Third Person แบบยิงกันหรือว่า FPS เนี่ยก็ยิงกันได้แบบ โอเคอะครับลื่นมาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมใช้เมาส์ Logitech นะครับ ความจริงชอบ Logitech แต่ว่าตัว Logitech ถ้าเป็นเมาส์แบบ gaming ที่มีที่รองนิ้วทั้งสองด้านเนี่ยมันจะแพงนะครับ ผมก็เลยลองหันมาใช้ AZAZEL นั่นแหละ ตอนนั้นไปก็ไม่รู้ครับ ก็เห็นว่าราคาถูกดีนะครับ แล้วก็ถือว่าลองใช้แต่ซื้อมาแล้วเนี่ยราคามันคุ้มค่ามากนะครับ เห็นได้เลยนะครับว่าเนี่ยผมใช้เล่น PUBG นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาตอบสนองดีนะครับ ลื่นนะครับ แถมที่สำคัญเนี่ยเราปรับความไวเมาส์ได้ โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าในเกมนะครับทำให้แบบเวลาเราเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยมันแบบลื่นไม่ได้มีการสะดุดอะไรยังไงนะครับ เห็นได้เลยว่าเวลาเราคุมแรงถีบของปืนเนี่ยเราคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะลองยิงศัตรูให้ดูนะครับ นี่ซูมแล้วก็ยิงเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นเมาส์ที่นิ่งมากนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลยกับราคา 200 300 ไม่เกินนี้นะครับ ผมซื้อในช่วงจัดโปรโมชั่นของร้านนะครับ ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 250 นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาตลาดไปเท่าไหร่แล้วก็ลองไปดูแล้วกัน โอเคครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อดูได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ gaming ราคาถูก สวัสดีครับ